อาหารโซเดียมสูงอันตรายต่อคนท้องอย่างไร และเจ็ดอาหารโซเดียมที่คุณแม่ท้องต้องระวัง อาหารที่เรากินทุกวันนี้นั้น ส่วนใหญ่ยากที่จะหลีกเลี่ยงโซเดียม ซึ่งแฝงอยู่ในรูปแบบของเครื่องปรุงรส อาหารโซเดียมสูงแทบทุกเมนู จึงทำให้ปริมาณโซเดียมที่ได้รับในแต่ละวันนั้นมีมากจนเกินความจำเป็น และส่งผลเสียต่อสุขภาพ ทำให้เกิดความเจ็บป่วยได้ในระยะยาว โดยเฉพาะคนท้อง ซึ่งควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีโซเดียมสูงอย่างเด็ดขาด โดยโซเดียมอันตรายต่อคนท้องอย่างไร เรามาดูกันเลย อาหารโซเดียมสูง อันตรายมากแค่ไหน การกินอาหารในแต่ละมื้อซึ่งมีปริมาณโซเดียมสูง จะทำให้มีโซเดียมในเลือดปริมาณมาก ส่งผลให้เกิดการไม่สมดุลของหลอดเลือด ร่างกายจึงเร่งสร้างสมดุลโดยการดูดน้ำเข้ามา เพื่อให้โซเดียมเจือจางลงไป เมื่อเป็นแบบนี้บ่อยๆเข้า จะทำให้แรงดันเลือดสูงขึ้น และตามด้วยโรคร้ายต่างๆมากมาย ตั้งแต่ความดันโลหิตสูง โรคไต โรคหัวใจจากการอุดตันของหลอดเลือด หรือภาวะหัวใจขาดเลือด และหากเกิดขึ้นที่เส้นสมอง ก็อาจจะทำให้เส้นเลือดตีบ หรือแตก เสี่ยงต่อการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ในที่สุด ซึ่งจะเห็นได้ว่าปริมาณโซเดียมที่มากเกินไปนั้นส่งผลเสียต่อคุณแม่ได้มากทีเดียว จะลดปริมาณโซเดียมได้อย่างไร คุณแม่สามารถลดปริมาณโซเดียมให้น้อยลงได้ โดยเริ่มจากการปรุงอาหาร โดยการลดปริมาณเครื่องปรุง ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล ซีอิ๊ว น้ำมันหอย ผงปรุงรส ซึ่งอาจลดจากที่เคยใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ เหลือเพียงครึ่งช้อนโต๊ะ หรือใช้เกลือสมุทรแทนเครื่องปรุงสำเร็จรูปนั่นเอง ส่วนผู้ที่มีความจำเป็นที่ต้องกินอาหารนอกบ้าน ก็ไม่ควรกินน้ำซุปที่ทางร้านมีบริการให้ เพราะในน้ำซุปและก๋วยเตี๋ยวล้วนมีแต่เครื่องปรุงรส ไม่ว่าจะเป็นซุปก้อน ผงปรุงรส ซอสถั่วเหลือง ผงชูรส กว่าจะได้รสชาติที่กลมกล่อมตอนรับประทาน ก็มีปริมาณโซเดียมมากเกินมาตรฐานไปแล้ว รวมถึงผู้ที่ชอบปรุงรสอาหารเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลาพริก ซอสต่างๆ และเครื่องปรุงรสของก๋วยเตี๋ยว ก็ควรลดปริมาณเครื่องปรุงเหล่านี้ให้น้อยลงด้วยเช่นกัน เจ็ด อาหารโซเดียมสูงที่คนท้องควรหลีกเลี่ยง คุณแม่ท้องควรลดปริมาณอาหารที่มีโซเดียมสูงแทบทุกชนิด ดังนั้นก่อนกินอาหารอะไรก็ต้องดูให้ดีก่อนว่าอาหารชนิดนั้นมีปริมาณโซเดียมสูงหรือไม่ โดยเราก็ได้รวบรวม เจ็ด อาหารท็อปฮิตที่มีโซเดียมสูง และคนท้องควรหลีกเลี่ยงอย่างเด็ดขาด มาบอกกันดังนี้ หนึ่ง เนื้อสัตว์แปรรูป เนื้อสัตว์ที่นำมาแปรรูปหรือหมักดอง เช่น ไส้กรอก แฮม เบคอน แหนม ปลาร้า ปลาเค็ม เนื้อเค็ม และหมูแดดเดียว จะมีปริมาณโซเดียมสูงมาก และมีรสเค็มจัด แถมไม่ดีต่อสุขภาพอีกด้วย สอง อาหารกระป๋อง โดยส่วนใหญ่อาหารกระป๋องล้วนมีโซเดียมสูงทั้งสิ้น และหากผ่านกระบวนการแปรรูปที่ไม่ดี ก็อาจจะมีสารอันตรายปนเปื้อนอีกด้วย เช่น น้ำผลไม้กระป๋อง และอาหารกระป๋องทุกชนิด สาม ขนมกรุบกรอบ พวกขนมกรุบกรอบทั้งหลายก็มีโซเดียมปริมาณมาก และมีผงชูรส เครื่องปรุงอีกหลากหลายชนิด ซึ่งล้วนไม่ดีต่อคนท้องทั้งสิ้น ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงได้ก็จะดีมาก สี่ เครื่องปรุงรส เครื่องปรุงรสทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊ว น้ำปลา ผงชูรส น้ำมันหอย ผงชูรส หรือน้ำจิ้มสุกี้ ก็จัดอยู่ในประเภทของโซเดียมสูง ดังนั้นจึงควรใช้เครื่องปรุงรสเหล่านี้ให้น้อยลง ทั้งนี้แนะนำให้ทำอาหารทานเอง เพราะสามารถจำกัดปริมาณเครื่องปรุงได้ง่ายนั่นเอง ห้า ขนมปัง เบเกอรี่ พวกขนมปัง เบเกอรี่ คุกกี้ โดนัท และเค้ก จะมีส่วนผสมของผงฟู และเบกกิ้งโซดาเป็นหลัก ซึ่งก็มีปริมาณโซเดียมสูงเช่นกัน ดังนั้นจึงเป็นอาหารอีกหนึ่งประเภทที่คุณแม่ควรหลีกเลี่ยงให้น้อยลง หก ของหมักดองทุกชนิด อาหารหมักดองทุกชนิด ถึงแม้ว่าจะเป็นผลไม้หรือผัก อย่างเช่น มะม่วงดอง ผักกาดดอง ก็จัดว่าเป็นอาหารโซเดียมสูง เพราะในการหมักดองจะต้องใช้โซเดียมเยอะมาก ซึ่งหากทานมากเกินไป ก็จะทำให้ได้รับโซเดียมเกินความจำเป็นได้ เจ็ด บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป คุณแม่ท่านใดที่ชอบทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็ต้องบอกเลยว่ามีโซเดียมสูงมากเช่นกัน ทั้งยังเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์จึงควรหลีกเลี่ยงมากที่สุด โซเดียมถึงแม้จะเป็นธาตุอาหารที่สำคัญในร่างกายและขาดไม่ได้ แต่การได้รับโซเดียมมากเกินไปก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพได้เช่นกัน โดยจะนำมาซึ่งโรคร้ายต่างๆมากมายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ควรเลือกอาหารที่มีโซเดียมน้อย และหลีกเลี่ยงอาหารที่โซเดียมสูงอย่างเด็ดขาด เพื่อสุขภาพที่ดีและลูกน้อยในครรภ์สมบูรณ์แข็งแรง ตลอดการตั้งครรภ์นั่นเอง อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ